ณ สถานที่ที่อบอวลด้วยความอบอุ่นของชุมชน โรงพยาบาลนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ยืนหยัดในฐานะโรงพยาบาลชุมชนระดับ เอฟ หนึ่ง ที่ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ โรงพยาบาลชุมชน เอฟ หนึ่ง ที่มีคุณภาพ บริการประทับใจ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวแห่งความตั้งใจ กับหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤต Semi ICU หน่วยดูแลพิเศษที่เปี่ยมด้วยหัวใจของผู้ให้ และมาตรฐานของความเชี่ยวชาญ เพื่อช่วงเวลาสำคัญของผู้ป่วยทุกคน ในทุกวันของการให้บริการ โรงพยาบาลนากลางให้การดูแลทั้งผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยซับซ้อน โดยทีมแพทย์เฉพาะทางที่พร้อมดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ท่ามกลางภารกิจอันสำคัญ เราพบว่าผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทั้งผู้ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือด ภาวะหัวใจล้มเหลว การตั้งครรภ์เสี่ยงสูง และผู้ป่วยหลังผ่าตัด ซึ่งล้วนต้องการการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกว่าที่เคย จึงเป็นที่มาของโครงการ หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤต Semi ICU ที่โรงพยาบาลนากลางได้ก่อร่างสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ เพื่อลดความเสี่ยง ลดภาระการส่งต่อ และเติมเต็มคุณภาพการดูแลในพื้นที่ โครงการนี้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการจัดทำแผนพัฒนาโครงสร้าง วางแผนอัตรากำลังคน และกำหนดทิศทางการพัฒนาศักยภาพบุคลากรอย่างเป็นระบบ และในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่ชั่วคราว ณ อาคารไตเทียม ได้กลายเป็นบ้านแห่งใหม่ของผู้ป่วยกึ่งวิกฤต ที่อบอวลด้วยการดูแลอย่างเข้าใจ และเต็มเปี่ยมด้วยความพร้อม เบื้องหลังความสำเร็จของหอผู้ป่วยแห่งนี้ คือทีมงานที่พร้อมเสียสละและมุ่งมั่น นำทีมโดย แพทย์หญิงชุดาภาคำมาก อายุรแพทย์ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาล ผู้เป็นกำลังใจสำคัญในฐานะที่ปรึกษา พร้อมด้วย นางรุ่งนภาศรีอาสา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤต และทีมพยาบาลที่ผ่านการประเมินสมรรถนะ พร้อมพยาบาลหมุนเวียนจากแผนกอื่น ที่ดูแลทุกลมหายใจของผู้ป่วยด้วยมาตรฐานระดับสูง ในอัตราการดูแล หนึ่งต่อสอง เพราะหัวใจของการดูแลคือความรู้และประสบการณ์ที่ไม่หยุดนิ่ง ทีมของเราจึงได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการใช้อุปกรณ์ใหม่ๆ การศึกษาดูงาน ไอ ซี ยู จากโรงพยาบาลแม่ข่าย การสนับสนุนจากพี่เลี้ยงที่มากด้วยเมตตา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรายังเตรียมส่งเสริมบุคลากรให้ก้าวไกล ด้วยหลักสูตรการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤตโดยเฉพาะ ด้วยงบประมาณรวมทั้งสิ้น ห้าล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท โครงการนี้ถูกดำเนินการอย่างรอบคอบ แบ่งเป็นงบปรับปรุงอาคาร สามล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท และงบอุปกรณ์ทางการแพทย์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท โรงพยาบาลแม่ข่ายยังได้มอบการสนับสนุนด้านอุปกรณ์ ทั้งเครื่อง High Flow Nasal Cannula และ Infusion Pump เพื่อเติมเต็มศักยภาพการดูแลผู้ป่วย วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันแห่งความภาคภูมิใจที่หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ พิธีเปิดเริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคล จากการทำบุญตักบาตร โดยหลวงปู่คำแปลง ปุณณชิ และได้รับเกียรติจากนายแพทย์ประวิตร ศรีบุญรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมเป็นประธาน ความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และพี่น้องชุมชน ทำให้วันนี้งดงามยิ่งขึ้น ด้วยพลังแห่งน้ำใจที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ในเวลาเพียงสองเดือน มีผู้ป่วยเข้ารับบริการกว่า เจ็ดสิบ ราย โดย หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาจากห้องฉุกเฉิน ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากหอผู้ป่วยสามัญ และ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากผู้ป่วยหลังผ่าตัด กลุ่มโรคที่พบมากที่สุดได้แก่ ปอดอักเสบรุนแรง ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ เบาหวานชนิดรุนแรง และกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพแห่งความสำเร็จผู้ป่วย เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถย้ายกลับหอผู้ป่วยสามัญได้อย่างปลอดภัย สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หายดีและกลับบ้าน และเพียง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่ข่าย ความพึงพอใจของผู้ป่วยและญาติ คือกำลังใจที่มีค่ายิ่ง จากการประเมินพบว่าความพึงพอใจอยู่ในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะด้านการดูแลใกล้บ้าน การเข้าถึง การเข้าถึงง่าย และการได้รับคำแนะนำที่เข้าใจง่าย ใกล้ใจอย่างแท้จริง
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะศรีสุดาชำนิค่ะ เขามา Admit ในห้องนี้สามสี่วันแล้วจ้า
อืม คุณหมอว่าเป็นหยังค่ะ
พยา คุณหมอว่าเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะจ้าพยาบาลก็ดูแลดีพูดเพราะ
อืม อา กับข้าวกับน้ำล่ะค่ะแซ่บบ่
กับข้าวกับน้ำก็อร่อยอยู่จ้า
อืม ประทับใจ
ประประทับใจพยาบาลจ้า
อืม คุณหมอมาตรวจซุมื้อบ่แม่
คุณ ค่ะมาตรวจทุกวันค่ะ
อืม นอนหลับดีเนาะ เย็นบ่ เย็นบ่
เย็นดีสบายจ้า
อืม อ๋อ คันมันได้มาอีก อยากมาอีกบ่
ถ้าจำเป็นมันก็ต้องได้มาล่ะจ้า
<laughs> โอเค ให้สุขภาพแข็งแรงเร็ว ๆ นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนากลาง และก็คณะกรรมการบริหารทุกท่านนะครับที่ ทำให้เกิด Semi ICU เพื่อรองรับบริการสำหรับคนไข้ที่ภาวะวิกฤตและคนไข้หนัก ซึ่งไม่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลไกลๆ เช่นโรงพยาบาลหนองบัวลำภูนะครับทำให้คนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงได้เข้าถึงการบริการ แล้วก็เกิดความสะดวกสบาย แล้วก็พื้นที่ต่างๆของ Semi ICU ก็ มีความสะอาด เจ้าหน้าที่ให้ความใส่ใจในเรื่องการให้บริการครับ
จากวันที่เริ่มต้นด้วยความตั้งใจ สู่วันนี้ที่ความสำเร็จเบ่งบานอย่างงดงาม โรงพยาบาลนากลาง พร้อมแล้วที่จะดูแลผู้ป่วยกึ่งวิกฤต ด้วยหัวใจที่อบอุ่น ความรู้ที่แน่นแฟ้น และความร่วมมือที่แข็งแรงจากเครือข่ายและชุมชน ตามสโลแกน ใกล้บ้าน ใกล้ใจ ปลอดภัย มีมาตรฐาน และวิสัยทัศน์ โรงพยาบาลชุมชน เอฟ หนึ่ง ที่มีคุณภาพ บริการประทับใจ